กลับมาพบกับ Ohm-in Kitchen EP สิบแปด นะครับ วันนี้เฮาเนี่ยน้ำตกหมูเห็ดโคนนะครับ อุปกรณ์บ่มีอย่างเยอะเลยนะฮะ มีคอหมูนะครับย่างเรียบร้อยแล้วก็ผักเรียกว่าเนี่ยน้ำตกนะครับ แล้วก็พระเอกของเฮานี่ก็คือตัวเห็ดโคนครับ ผมเนี่ยจะต้องต้มเห็ดโคนก่อนนะครับ คือพอดีเขาดองเกลือมาเนาะ อ่า แล้วเขาก็ต้ม ต้มพอเดือดนะครับ แล้วก็เอาหมูเนี่ยจะมีหมูคอหมูที่เขาย่างไว้นะครับ เอาลงไปรวนแหมสักรอบหนึ่งนะครับ คือมันสุกเสมอกัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาปรุงรสต่างๆนะครับผม รอมันเย็นสักหน่อยนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกนะครับ ข้าวคั่วนะครับ บังเอิญว่าข้าวคั่วเนี่ยบ่ได้มีเนาะ ก็เลยใช้ตัวผงปรุงสำเร็จที่เป็นรสน้ำตกนะครับ อร่อยอยู่ บ่แตกต่างกันมากตัวใดนะครับ มะนาวน้ำปลาตามลงไปเลย อ่า คนให้เข้ากันนะครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้ว ขาดบ่ได้ก็คือผักโรยต่างๆนะครับ พวกหอมแดงนะครับ แล้วก็ผักไผ่หอมด้วน หอมน้อยผักชีนะครับ แล้วก็ตกแต่งจาน ออกไปรับประทานได้เลยนะครับ นี่หน้าตาจะเป็นจะอี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ